มะขามมาสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านนะคะ
เดี๋ยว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  หนูมาเล่นกับแม่ค่ะ แม่มาเล่นกับหนูค่ะ อ๋อดูหน้าดูหน้าอาจจะมองอะไรมองหน้าทำไมฮะ หนูมองหน้าแม่เหรอคะ เดี๋ยวอุ้มอ่ะโอ้อีกคนนึงก็อยู่นี่อีกคนนึงก็อยู่นี่ดูดูส้มโอดูส้มโอ โอ้ส้มโอ นี่นี่นี่มะขาม โอ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยจุ๊บหน่อย
ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็ได้ทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดนะคะ เช็ดถูนะคะ พื้นนะคะ เพราะว่าพื้นข้างนอกนี่เป็นสีสว่างนะคะ ต้องถูนะคะ เวลามีเวลาว่างก็ต้องถูนะคะ เดี๋ยวไปเล่นกับชาเย็นนะคะ
นี่ใช้ยังตัวเป็นสาวยัง
เงินค่าทำหมันของชาเย็นนะคะ ถึงจะยังไม่ครบ แต่หนูก็ยังเก็บไว้อยู่เป็นอย่างดีนะคะ ทุกๆท่านที่สนับสนุนมาไม่ต้องกังวลนะคะ
ใครตัวเป็นสาวใครตัวเป็นสาว
เมื่อถึงเวลาน้องจะได้ทำหมันค่ะ วันนี้ก็จะซักผ้าแล้วก็จะไป ทำเอา
ใครตัวเป็นสาวโอ้โหไปโดนอะไรมาโอ้โดนอะไรมา
พลาสติกใส ไป ขึงให้เรียบร้อยนะคะ ของเด็กๆยังไม่เสร็จดีนะคะ
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
กรงที่ 2ยังไม่ได้ทำเลยไม่รู้จะทันไหมคะวันนี้นะคะ
มองกล้องก่อนค่ะ อาเย็นมองกล้องก่อน
เดี๋ยวนี้ชาเย็น
เย็นมองกล้องก่อน
มุดรั้วเข้ามาไม่ได้แล้วนะคะลอดรั้วเข้ามาไม่ได้แล้ว
เห็นไหมมองกล้องก่อน
เพราะเขาตัวโตขึ้นแล้ว
โอ้สะอึกอันนี้หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
แม่ต้องคอยเปิดประตูให้แล้วคอยเปิดประตูออกนะคะ
หน้ามาทางนี้ มา
ให้เขาได้เข้ามาแล้วเวลาเขาอยากออกไปก็ให้เขาออกไป
เดี๋ยวมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะไปทานข้าวแล้วนะคะ จะไปทานข้าวแล้วก็ เตรียมทำอะไรในบ้านหลายอย่างค่ะ
เอามาเอามา
เกี่ยวกับเด็กๆนี่แหละค่ะ เอาดูหยอกกันนะคะ หยอกกันนี่เพราะวันไอกินอาหารเก่งมากนะคะ กินอาหารเก่งมาก ดูไม่ใช่น้อยเลย ไม่ใช่น้อยตัวเลยนะคะ ดู หนูดำก็นอนอยู่ตรงนู้น หัวจะปวดไหมคะ <laughs> เห็นแล้วหัวจะปวด พี่ขาวโดนลุมแล้ว พี่ขาวโดนลุมแล้ว ถ้าโตขึ้นนี่ อย่างตอนนี้ยังไม่ได้ปัดกวาดนะคะ ที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้ แต่ตอนที่ทำคลิปอยู่เนี่ย พูดอยู่เนี่ย คือปัดกวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเช้าของนุกก็คงจะ5 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้มันประมาณ5 โมงเช้าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ